Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, marhaban ya.
สลามจ้าระวังจ้าวันนี้นะคะ เราว่ากลับมาแล้วนะคะ กลับมากับช่วง Ramadan Daily Food นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1444 นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆ เราจะมาทำแกงกะทิไข่ปลาใส่แตงกวานะคะ มาดูกันเลย เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะตำพริกแกงก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก็คือใส่ขมิ้น ใส่กระเทียม ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ข่านะคะ ลงไปด้วยจ้า ปริมาณกระเทียมก็คือจะน้อยกว่าหอมแดงนะคะ แล้วก็โขลกให้มันแหลกประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ พริกแกงง่ายๆบ้านๆนะคะ ในส่วนของแตงกวานะคะ เราก็จะหั่นหัวหั่นท้ายนะคะ แล้วก็ผ่าสองนะคะ แล้วก็หั่นเป็น 4 ชิ้นอย่างที่เห็นนะคะ แตงกวาของเรานะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกหยวกด้วยนะคะ แกงกะทิบ้านเรานะคะ ถ้าเป็นแกงไข่ปลาหรือว่าแกงไข่เป็ดอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะใส่เนี่ยค่ะพริกหยวกลงไปด้วย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งหม้อใส่กะทินะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ ที่เราได้โขลกมาเมื่อกี้เอง สดๆร้อนๆเลยจ้า ใส่ลงไปนะคะ ละลายในกะทิของเรานะคะพอคนให้ตัวพริกแกงของเราละลายในกะทิเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ส้มแขกนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ปลานะคะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวด้วย แล้วก็ตามด้วยเกลือน้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สูตรลับสูตรเด็ดของแม่เรานั่นคือน้ำบูดูนิดนึง แอบใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะ ไม่ใส่ก็คือไม่ได้เลยนะ สูตรแม่เราอ่ะ แล้วก็คนให้มันแบบทั่วถึงนะคะ และหลังจากนั้นพอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของแตงกวา แล้วก็พริกหยวกลงไปนะคะแล้วก็รอให้พริกหยวกของเรา ไม่ใช่ แตงกวาของเราสุก เราถึงจะใส่ไข่ปลา เพราะว่าไข่ปลามันสุกง่ายอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่นานไม่ได้นะคะ ไม่อร่อย พอ แตงกวาเราสุกนะคะ เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของไข่ปลาลงไปจ้า คือปล่อยให้มันแบบประมาณแค่เดือดเดียวก็พอแล้วนะคะ ไข่ปลาอย่าไว้นานนะคะ เพราะว่าถ้าไว้นานมันจะไม่อร่อยมันแข็งไปอะค่ะ แม่เราว่า ต้มนิดเดียวก็พอแล้ว ไข่ปลามันสุกง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่อร่อยนะ นี่นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็สามารถตักกินได้เลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเราว่าไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะอร่อยถูกใจเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยไปอีกแบบนะสำหรับคนชอบกินแกงกะทินะคะ เราแนะนำเลย เป็นเมนูที่เราชอบอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories นะคะ อย่าลืมนะคะติดตามชมตอนต่อไปนะคะในซีรีส์ Ramadan Daily Food นะคะ ยังเหลืออีก 27 วันค่ะ เราจะพยายามมาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ